โคราชผวาทั้งหมู่บ้าน แก๊งลักเด็กอาละวาด ขี่รถเก๋งแดงกระชากเด็กขึ้นรถ ชักปืนขู่แม่ กรณีนางสาวเบญญาภาลือนาม อายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 10 บ้านปอแดง ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมาได้เล่าว่า เมื่อวันที่ 3 เมษายน เวลา 11 นาฬิกา มีคนร้าย 2 คนขับรถเก๋งสีแดงสภาพเก่า ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน จอดรถลงมากระชากแขนน้องพลอย ลูกสาววัย 6 ขวบ ขณะเดินเลี้ยงวัวอยู่ริมถนน ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร จะดึงตัวลูกสาวขึ้นรถ แต่ตนไม่ยอม คนร้ายควักปืนมาข่มขู่ แต่ว่าโชคดีมีชาวบ้านขับรถผ่านมาเห็น คนร้ายจึงวิ่งขึ้นรถหลบหนีไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ